สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Samkok tactics M นะครับ วันนี้วันนี้จะมาบอกวิธีหาเต่าแดง สี่ อันแบบราคางบประหยัดนะครับ เผื่อเพื่อนๆแบบ เอ่อ สำหรับผู้เล่นที่ยังไม่เคยมีนะครับ หรืออาจจะขาด เอ่อ ขาดอันสองอันอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็ทางเพปาก็ใจดีอีกแล้วนะครับ โอ้โห ต้องบอกว่าทางทีมงานช่วงนี้ใจดีนะครับ มีแจกมีเจิกอะไรตลอดเวลานะครับ ก็ได้มีการแจกเต่าเพิ่มอีกให้อีกอันนึงนะครับ โอ้โห แบบ ตกกระจายจริงๆนะอันนี้ หมีแม่งก็ใช้เพชรไปแล้วด้วยดิ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ก็ เออมันเหลือเวลาอีกสองวันนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวราคาจะลดลงสำหรับผู้เล่นที่ยังไม่มีเต่าแดงก็สามารถซื้อได้นะครับ ซึ่งคราวนี้จะมาแจกเต่าแดงแบบเลือกเองเลยนะ ไม่ได้สุ่มนะครับ สามารถเลือกเองได้ แล้วก็คราวที่แล้วก็มีแจกเองด้วย เป็นอันสีทอง ซึ่งสำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้วิธีทำให้มาทำในนี้นะครับ นี่กดแผ่นลบ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆเลือกใส่เต่าครับ เออเดี๋ยวมีถอดให้ดูก่อนแล้วกัน อ่ะ เอาเต่าใส่ เต่า เต่า เต่าเฮ นี่ แล้วให้เพื่อนๆกดคำว่าขัดเกลาครับ เสร็จแล้วกดแปลงรูปเห็นไหม ไอเต่าอันแรกที่ได้มาเนี่ยเราสามารถแปลงได้ แต่ว่าก่อนแปลงให้เพื่อนๆหาอีกสามอันให้ครบก่อนนะครับ ย้ำเลยนะ ถ้าเพื่อนๆไม่หาอีกสามอันให้ครบก่อน เพื่อนๆไปทำก่อน เดี๋ยวบางทีเราอาจจะแบบสุ่มออกมา อันนี้ชิบหายเลยถูกไหมครับ เพราะมันจะไม่ครบไง งับ โอเคครับ ต่อไปก็คือตอนนี้เรามีเต่าแดงแน่นอนแล้วคือสองอันแล้วถูกไหมครับ ซึ่งอันที่ล่าสุดที่แจกเนี่ยเราสามารถเลือกได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งเราสามารถเลือกทำได้ ก็เท่ากับว่าเราสามารถเลือกได้เลยสองอันเลยถูกไหมครับ ต่อไปคือการหาอีกสองอันก็คือต้องเป็นการเติมเงินนะ แต่ว่าเติมเงินอย่างที่บอกคือถ้าเกิดเพื่อนๆ อัน อันนี้เราพูดถึงถ้าจะเอาแบบได้ชัวร์ๆมันต้อง เก้าพัน กับ หมื่นสองพัน หมีว่าอันนี้ค่อนข้างแพงนะครับ ก็อันนี้แค่แนะนำเฉยๆสำหรับเอ่อคนที่เชื่อในบุพเพสันนิวาสนะบุหรือว่าบุพเพเอ่อตาโลวาสหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ ก็ให้มาสุ่มตรงนี้ครับ แต่อาจจะแบบเอ่อ เติมเงินไม่ต้องเยอะอะ นี่ สุ่มครั้งแรก สามสิบห้า บาท ครั้งที่สองร้อยห้าสิบ ครั้งที่สาม สามร้อย ครั้ง ครั้งที่สี่ ห้าร้อย ครั้งที่หก เจ็ดร้อยห้าสิบ แล้วก็ครั้งที่ ครั้งที่หก หนึ่งพัน เอ่อ มีเพื่อนมีเขาสุ่มอย่างเงี้ยครับ เขา เขาลงทุนแค่พันเดียว สุ่มได้ทั้งหมดหกครั้งใช่ป่ะ ทีนี้เขาสุ่มออกมาหกครั้งเขาได้อันนี้ครับ นี่เต่าแบบเลือกเองหนึ่ง แล้วก็เต่าแบบสุ่มหนึ่ง แต่ว่ามันดวงนะ เพราะว่าหมีไปดูแล้ว จากในบรรดาเพื่อนๆหมีที่เขาเติมอ่ะ เออบางคนเนี่ยกว่าจะได้เต่าสองอันครบเนี่ยไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย ก็มีครับ บางคนก็ สองพันห้าร้อย บางคนดวงดี สามร้อย บาทก็ได้ครับ แต่ยากนะ หมีบอกเลย ไอคนที่ได้ สามร้อย บาทถึง หนึ่งพัน บาท แปลว่าคุณเป็นคนที่ดวงดีโคตรครับ ดวงดีแบบ เออเดินไปซื้อหวยขำๆอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะครับ ถามว่ามันล็อกไหมสรุปมันไม่ มันไม่ล็อกนะ มันมีคนได้แต่ว่าต้องดวงนะครับ อ่ะต่อไปอันนี้พูดถึงนะ เพื่อนๆอาจจะเติมสักพันหนึ่งแล้วโชคดีขึ้นมาอาจจะได้เต่าสองอันแล้ว ทีนี้ทำไงนะครับ ให้สุ่มอันอันสุ่มก่อนถูกไหม เพราะว่าอันสุ่มเราไม่สามารถเลือกได้ พอสุ่มเป็นอันนี้สมมุติสุ่มเป็นฟ้าใช่ไหม เราก็ต้องไปอีกสามอันก็คือ เลือกดินแล้วก็เลือกคนถูกไหมครับ แล้วก็สงบเอาไปแปลงแค่นั้นจบเลย อันนี้สำหรับ เออใครอยากลงทุนนะ ใครอยากที่แบบรู้สึกว่า เออ เพราะว่าตอนนี้มันมีกิจกรรมที่แบบเติมเงินแล้วได้หลายครั้งด้วยถูกไหม ได้อันนี้ด้วยนะ อันนู้นด้วยประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่หมีบอกเพื่อนๆก็ลองพยายามดูแล้วกัน ลองพยายามดูให้ดี ลองพยายามดูให้ดีแล้วกันว่าเราจะลงทุนหรือเปล่า ถ้าอยากเจ็บน้อยก็ลองสักพันหนึ่งก็ได้ หรือว่าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องเติมพันหนึ่งก็ได้ อ่ะ อาจจะแบบลองสามสิบห้าบาทก่อน <laughs> เออ แล้วลองร้อยห้าสิบ สามร้อย แล้วก็ห้าร้อย สี่ครั้งเผื่อมันจะโชคดีไปลงเต่าสองครับ แค่นั้นแหละ ก็เอาเป็นว่าอันนี้หมีขอบอกก่อนเลยนะ มันคือวิธีการวัดดวง บางคนไม่ได้ก็ว่าหมีไม่ได้นะ ถูกไหม เพราะว่าการที่คุณจะเสี่ยงดวงแบบนี้แปลว่า เออคุณก็ต้องอยู่ในความเสี่ยงถูกไหมครับ อันนี้หมีไม่ผิดนะ แค่บอกวิธีเพราะว่าอันนี้มีเพื่อนหมีเขาสุ่มไปอ่ะ หนึ่งพัน บาทอ่ะ หกที เอ่อ หกที เนี่ยสุ่มไปหกทีอ่ะ แล้วเขาได้เต่าแดงสองอัน ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เผื่อเพื่อเรียกเผื่อ เอ่อ ใครมีคำถามอะไรหรือสงสัยอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ เอาเป็นว่าที่ทำคลิปนี้ก็อยากช่วยผู้เล่นแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่มีเต่าแดง แต่ว่า เออบางคนที่กิจกรรมคราวที่แล้วอาจจะมีสองอัน ก็เขาแจกสองอันก็เลือกไปเลยครับ แค่นี้ผู้คนก็จะได้เต่าแดงฟรีแน่นอนนะ แต่สำหรับผู้เล่นที่พลาดกิจกรรมไหว้พระจันทร์ตอนนั้นก็คงต้องมาลองวิธีนี้แหละครับ คิดซะว่าลงทุน หนึ่งพัน แล้วก็ได้ของอื่นด้วยแล้วกัน ดีไม่ดีโชคดีก็ได้เต่าแดงไปก็สบายเลย เอาจริงหมีก็ยังอยากอยากได้เต่าแดงนะเอามาใส่เล่าปีมันน่าจะถึกกว่านี้ เอ้ยแต่เอาจริงตัวเล่าปีเวลามัน skill เวลามันฆ่าใครได้ เวลามัน skill มันมันมีโล่ เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว ไม่ต้องก็ได้มั้ง เออใส่ปลาดีกว่า <laughs> จริงๆตัวเล่าปีใส่ดูดเลือดก็โหดนะ เอาจริงๆ ถ้าเกิดของฟูฟูของแน่นๆ เพื่อนๆคิดว่าตายยากใส่เอางูดูดเลือดตายยากกว่าเดิมอีก อ่ะขอให้คนเล่นเกม Samkok tactics M ยังมีความสุขนะครับ เอาเป็นว่าขอให้คนโชคดีสำหรับเต่าแดงแล้วกัน สำหรับคนที่กะจะลงทุนแค่พันหนึ่งแล้ว เออเชื่อในพลังของดวงของข้าพเจ้าเองอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้สองอัน อ่ะ แล้วก็ได้อีกสองอันจากแจก เพื่อนๆก็จะได้เต่าแดงแน่นอนนะครับ อืม เอาหมีไม่มีอะไรนะครับ ขอให้คนเล่นเกม Samkok tactics M อย่างมีความสุขนะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ